สวัสดีครับ นี่คือมวยดีวิถีไทย PPTV 36 อาทิตย์ที่ 24 มีนาคม สดจากเวทีมวยอตก3จิตเมืองนนท์นะ 12:15 นาทีเป็นต้นไป มวยดีวิถีไทย PPTV 36 ประกบคู่โดยซอเอสุนทรีโลหะพืชสจวิชิตอ่องละออทั้ง 4 คู่ในวันนี้ขอบอกว่าเข้มข้น วันนี้มาพร้อมฟอร์มล่าสุด อาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้พร้อมมวยรักมวยชอบ FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งนะโชคปรีชาอบตปรีชาเจอกับก้องฟ้าสาสกุลยิม114ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่ 1 ชกในน้ำหนัก 114 ปอนด์โชคปีชาอบต.ปีชา พบกับก้องฟ้าสาสะกุลจิม โชคปีชาเป็นนักมวยอายุ 21 ปีจากจังหวัดสมุทรสงคราม ไฟล่าสุดชนะน็อกยก 1 กระแสฟ้าซูจีบะหมี่เกี๊ยว ชนะน็อกยก 3 โชคทวีวิรนาถยิม ส่วนก้องฟ้าเป็นนักมวยอายุ 28 ปีจากจังหวัดนครปฐมไฟล่าสุดแพ้น็อกยก 3 หยกดำพุ่มพันม่วง ชนะคะแนนหยกดำพุ่มพันม่วง
ทั้งคู่นะเป็นมวยขวาเปิดเกมโชคปรีชาเนี่ยมีพ่อแม่เป็นคนพม่านะมาอยู่เมืองไทยนานแล้วพูดภาษาไทยได้เรียนหนังสือไทยนะเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว เตะเจาะยางนี่ถือว่าเป็นทีเด็ดขณะที่ก้องฟ้านะ ก้องฟ้านี่ขวา เปิดเกมนะเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวหมัดขวานี่หนักแรงเคยผ่านการชกมวยสากลอาชีพมาแล้วมวยคู่นี้สดก็ต้องโชคปรีชาขณะที่เก๋าก็ต้องก้องฟ้าวันนี้หงแดงชอบไปที่ลูกเก๋าของก้องฟ้านะชกได้ทั้งไทยและสากลหมัดนี่เขาบอกว่าสั่งได้วันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะโชคปรีชาอบต.ปรีชาสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านไหนที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูชั้นแนวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2นะเทพมังกรพักยกทีเฮดวันนี้เจอศรีนรงค์กกัมปนาท122ไปดูฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้
คู่ที่ 2 ชกในน้ำหนัก 122 ปอนด์ เทพมังกรพักยก TH พบกับศรีนรงค์กกัมปนาท เทพมังกรเป็นนักมวยอายุ 16 ปีจากจังหวัดชุมพร ไฟล่าสุดแพ้คะแนนโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิม ชนะคะแนนพลอยทวีศักดิ์จอระเหว ชนะน็อกยก 2 ท็อปกันเกียรติทรงฤทธิ์ ส่วนศรีนรงค์เป็นนักมวยอายุ 18 ปีจากจังหวัดสุรินทร์ ไฟล่าสุด แพ้ฟาวยก 3 เพชรวานอน JSP แพ้คะแนนรุ่งราวีศักดิ์อินเตอร์ ชนะน็อกยก 3 โชคชัยชาญเจ๊กกี้ยิม
เป็นมวยเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเทพมังกรเนี่ยเข่าในอาชีพมวยขวา เด้งตีเกาะเกี่ยวตีนี่ทำได้ดีมากๆแข้งขวาดีออกได้คมและอันตรายขณะที่ศรีนรงค์นะศรีนรงค์นี่มวยขวาเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวา ในเป็นรอง มวยคู่นี้หงแดงมองว่าในของเทพมังกรดูดีกว่า วันนี้นอกเบียดในเหลื่อมนะเบียดบทเบียดบทจะใช้ในให้เป็นประโยชน์เบียดเฉือนศรีนรงค์กกัมปนาทสนุก FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านไหนที่ยังไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูชั้นแนวหน้าของเมืองไทย มาที่รองคู่เอกรองคู่เอกศึกล้างตานะสี่กัก ซูจีบะหมี่เกี๊ยวเจอเพชรสีคิ้วกอกัมปนาท134สี่กักนี่เคยชนะคะแนนมานะไปดูฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้
ส่วนรองคู่เอกชกในน้ำหนัก 134 ปอนด์ สี่กักซูจีบะหมี่เกี๊ยว พบกับเพชรสีคิ้วกอกำมนาศ สี่กักเป็นนักมวยอายุ 20 ปีจากจังหวัดสกลนคร ไฟล่าสุดแพ้น็อกยกแรก เพชรผาแตนจิตเมืองนนท์ ชนะคะแนนเพชรสีกักกอกำมนาศ แพ้น็อกยก 2ชงชนะต่อบุตรี ส่วนเพชรสีคิ้วเป็นนักมวยอายุ 21 ปีจากจังหวัดนครราชสีมา ไฟล่าสุดชนะคะแนนเพียรสุภาพชอรัตนชัยแพ้คะแนนสีกักซูจีบะหมี่เกี๊ยว แพ้คะแนนเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์
ทั้งคู่นะเป็นมวยขวาสี่กักนี่แข้งขวาในเหนียวแน่นรูปร่างดีมากๆขณะที่เพชรสีคิ้วนี่เพชรสีคิ้วขวาเปิดเกมนะในเหนียวแน่นแต่ติดที่ตัวเล็ก มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่สรีระรูปร่างของสี่กักนะวันนี้ดูว่าใหญ่ลอยกว่า วันนี้เบียดชนเบียดชนแรงปะทะดูดีกว่าวันนี้จะเบียดย้ำแค้นเพชรสีคิ้วกอกับปนาทได้อีกครั้งหนึ่ง มาที่คู่เอกนะโอ้โหคู่เอกนี่ขอบอกว่าน่าสนใจ สถานฟ้าเจเชียงใหม่เจอกับหนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมไปดูฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้เป็นใครมาจากไหน
คู่ที่ 4 สถานฟ้าเจเชียงใหม่พบกับหนึ่งพิชิตชอเชียงธรรม สถานฟ้าเป็นนักมวยอายุ 37 ปีจากจังหวัดศรีสะเกษ ไฟล่าสุด แพ้คะแนนเมืองลาวเกตธงยศ แพ้คะแนนประตักนินชินบีมวยไทย ชนะคะแนนเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์ต่องชาวเชียงใหม่ ส่วนหนึ่งพิชิตเป็นนักมวยอายุ 25 ปีจากจังหวัดบุรีรัมย์ ไฟล่าสุด ชนะน็อกยก 3 สมบัติ สิทธิ์หลวงพ่อน้ำฝน แพ้น็อกยก 4 ฟ้าประธานสิงห์ อัชวิน เสมอประตักนินชินบีมวยไทย
สถานฟ้าเนี่ยขวานะฝีมือครบเครื่องเก๋าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยนี่แข็งปกผ่านศึกสำคัญสำคัญมาเยอะเกียรติเพชรเพชรยินดี โอ้สุดท้ายนี่นะมาที่มวยดีวิถีไทยขณะที่คู่ต่อสู้นะ คู่ต่อสู้นี่หนึ่งพิชิตชอเที่ยงธรรมนะซ้ายครบเครื่องแข้งซ้ายยาวซ้ายออกได้ดีมากๆหนักแรง วันนี้นะเก๋าก็ต้องสถานฟ้าส่วนสดก็ต้องหนึ่งพิชิตวันนี้หงแดงชอบไปที่หนึ่งพิชิตนะชอบไปที่มวยฟอร์มสดมวยทางซ้ายได้เปรียบแข้งซ้ายยาวซ้ายยาววันนี้หงแดงมองว่าซ้ายยาวของหนึ่งพิชิตดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะสถานฟ้าเจเชียงใหม่สนุกนี่คือมวยดีวิถีไทย PPTV 36 สดจากเวทีมวยอตก3ติดเมืองนนท์ 12:15 น.เป็นต้นไปนะทาง PPTV 36 มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่ ก้องฟ้านะชอบไปที่ชกได้ทั้งไทยสากลเก๋าเกมกระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่าวันนี้เบียดชนเบียดชนนะจะเบียดเฉือนชนะโชคปรีชาอบต.ปรีชาสนุกชอบสองหงแดงชอบมาที่เทพมังกรพักยกทีเฮด วันนี้นะชอบไปที่เข่าในนะมองว่าเข่าในดูเด็ดดูดีกว่าวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะศรีนรงค์กกัมปนาทสนุกนี่คือชอบสองส่วนชอบสามหงแดงชอบไปที่สี่กักวันนี้มองว่าสี่กักสรีระรูปร่างดูดีกว่าทุกอย่างเบียดคู่ขี้สูสีแต่วันนี้แรงเบียดแรงปะทะมองว่าสี่กักวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยจะเบียดย้ำแค้นเพชรสีคิ้วก่อกัมปนาทอีกครั้งหนึ่งส่วนคู่เอกนะหงแดงชอบไปที่ลูกสดของหนึ่งพิชิตวันนี้หนึ่งพิชิตจะอาศัยซ้ายยาวลูกสดนะเบียดบทเบียดบทเบียดเฉือนชนะจอมเก๋าอย่างสถานฟ้าเจเชียงใหม่สนุกนี่คือมวยดีวิถีไทย PPTV 36 FC ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ FC ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วยของแรงแนะนำแอดหง118แอดหง118ที่มวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบวันนี้นะมาพร้อมคอมเมนต์เด็ดๆเสิร์ฟส่งตรงถึง FC นะวันนี้เวลาหมดเวลา พบกันใหม่นะไลฟ์สด มวยวันอาทิตย์นะทั้งช่อง 7 และ PPTV 36 วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์วันนี้สวัสดีครับ